ครับวันนี้เรามาพบกับ เครื่องสีข้าวนะครับ โดยลุงสีให้ฟรี ใช่ไหมนี่ลุงเขาสีให้ฟรีนะครับ ก็ แต่มีข้อแม้เขาขอพวกแกบพวก ของเหลือเอาไว้นะครับ ไหนอันไหนที่ลุงขอเขาไว้ได้ นะนี่
ปุ๋ยทำปุ๋ย
นะอันนี้คือ เอาไปทำปุ๋ยนะครับ ข้าวสีให้ฟรีแต่ขอพวกแกบพวก
เอาอันนี้ส่วนอะไรสะอาดเราก็เลี้ยงวัวได้ถ้าข้าวเราสวยถ้าข้าวพรวนดินพรวนอะไรเราก็เอาไปทำปุ๋ยต่อได้เลย
ลำ อันไหน ข้าว
ไปทำปุ๋ยได้ประโยชน์ตรงนี้
อันนี้ไปทำปุ๋ยได้ อันไหนสวยไปเลี้ยงวัวได้ นะครับนี่ มาดูนะครับเขาสีฟรีนะครับ รับสีให้ฟรี ก็ลุงเขาเป็นเขาเรียกอะไร สายเดียวกับผมนะครับเป็นสาย เกษตรอินทรีย์นะครับ เราจะไม่ให้ทุกอย่างสูญเปล่าไปนะครับ เราจะ ใช้ได้ทุกอย่าง สวยนะครับ นี่อันนี้ข้าวจมน้ำนะครับ ลุงบอกว่าข้าวจมน้ำ นี่ข้าวจมน้ำสีเป็นแบบนี้นะครับ
เนี่ยสวยงามที่ข้าวเราแหละสวยเลย
นะอันนี้คือข้าว
ข้าว
ที่ไม่
เปลือกมันสะอาดหน่อยมันสวย
ข้าวเปลือกสะอาดไม่ใช่ข้าวจมน้ำ
อันนี้มันมะลิไงมะลิเนี่ยข้าวมะลิข้าวหอมมะลิไง
อันนี้ข้าวหอมมะลินะครับ
มะลิ 105เนาะอันนี้เนาะ
ครับ
อันนี้ข้าวไปคูณที่ข้าวมันร่มไง
อ๋ออันนี้เป็นข้าวจมน้ำ
จมโคลนจมโคลนเนาะ
สีมันก็จะ หมองๆหน่อยนะครับ แล้วก็แต่พอขัดรอบสองก็ สีสวยนะครับ ก็ขออภัยในฟาร์มที่เสียงเครื่องอาจจะดังไปหน่อยเพราะว่าเราต้องสีข้าวนะครับ นี่เป็นผู้ที่ใจดีหนึ่งคนนะครับ ยอมเสียค่าไฟไม่คิดค่าไฟนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะ ได้เก็บไว้นะครับ ก็ คลิปนี้เราก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามนะครับ สวัสดีครับ